น้ำโขงไม่เคยขวางกัน น้ำจันทร์ไม่คดโกงใคร
ยี่สิบห้า ปีที่เราได้ดูแลกัน ยี่สิบห้า ปีที่เราได้สร้างความเจริญรุ่งเรืองตลอดมาลุยงานจริงผลงานเด่นพร้อมเดินหน้าสารงานต่อสร้างสรรค์งานใหม่โปรดเลือกสุทนสังสีแก้วเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้ามาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาต้องวันที่แปดมิถุนายนนี้เข้าคูหากาเบอร์หนึ่งผู้นำที่เข้มแข็งมองเห็นปัญหาพร้อมแก้ไขได้อย่างเร่งด่วนประสบการณ์ที่ผ่านมาเราได้สร้างสาธารณูปโภคมากมายทั้งถนนไฟฟ้าประปาสะพานข้ามแม่น้ำน่านสร้างความสะดวกสบายให้กับคนในพื้นที่สนับสนุนประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นส่งเสริมด้านกีฬาแก้ปัญหายาเสพติดส่งเสริมกลุ่มอาชีพภายในชุมชนประสานงานกับหน่วยงานราชการต่างๆเลือกคนทำงานเพื่อประชาชนต้องเลือกสุทนสังสีแก้วเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งวันอาทิตย์ที่แปดมิถุนายนนี้เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโปรดเลือกสุทนสังสีแก้วเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้ามาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาต้องเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
น้ำโขงมาเป็นน้ำจันทร์มาลายสัมพันธ์จะคล้องคอเธอ